เนื่องจากมีไฟป่าไหม้ไหม้ขึ้นมาบนเขาสองวันแล้วนะครับ ก็วันนี้ หลวงพี่ก็ต้องเดือดร้อนขึ้นไปดับไฟเองนะครับ ทำหน้าที่เป็นสารถีเองทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้หลวงพี่จะรับบุญพิเศษนะครับพาญาติโยม ขึ้นไปดับไฟป่ากันครับผม เดี๋ยวรอรับชมตอนต่อไปนะครับ โอ้มาถึงตรงนี้ก็เห็นควันไฟแล้วฮะทะมึนอยู่ข้างหน้าเลยครับ โอ้โห ไฟป่าครับผม ไม่ใช่ธรรมดา ก่อนที่มันจะลามมาถึงวัดเรานะครับ ไปลุยกัน ตรงนี้ก็เป็นทาง ลัดเข้าไปสู่แนวกันไฟนะครับ ทางค่อนข้างจะ ชันนิดนึง ถ้าเป็นรถเก๋งนี่หมดสิทธิ์เลยครับมาไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ โอ้ โอ้โห นี่นี่ไม่ใช่โฟร์วีลนะ หลวงพี่ <laughs> ขับสองล้อธรรมดานะขึ้นไปได้นะ ได้แน่นอนนะ โอ้โห อันนี้คือท่อน้ำแนวท่อน้ำที่ต่อลงมาจากยอดเขานะ
เสียงเจ้าเป่าปีปี
เอาสิไปใส่ก้อน
มือเสือเฮาก็เอาคนละอัน
อันนี้คือเครื่องเครื่องเป่า
เครื่องเป่าใบไม้
อ๋อ
เป็นแล้วน้ำก็สปอนเซอร์
ครับผม
เสียงว่าไม่ได้ครับ
เทนให้หลวงพี่เลยแล้ว
ถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์ในการ ทำบุญใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่บุญธรรมดานะเนี่ยบุญดับไฟป่าเนี่ย
เอาจากดวง
พระกับของอีหลาดวงนึงของค่อยดวงนึง
พระนี่ไหม มันสายหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
มัน
สายวัด
สายสายวัดสายโรงเรียนสายป่าไม้
สายโรงเรียนสาย สายอ๋อนี่โรงเรียนป่าไม้ด้วย
อืมแต่นั้นเป็นสายหมู่บ้าน
อันนี้เขาหมู่บ้านท่อใหญ่จังนะ
ใช่
อืม ข้างบนมีมีกี่กี่บ่อ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า บ้านห้าหกบ่อ
ห้าบ่อ อ๋อ
ขยายไปเลย
อืม
ห้าบ่อ
ครับผม
คือน้ำ
นี่ครับปลูกก็ได้
อ๋อ
กินก็ได้
อ๋อเก็บไปกินก็ได้ใช่ไหมมันมันมันคือยังไง
กินก็ได้ครับนี่
มันจะแข็งตัวนี้แหละข้างในมันจะมันๆคล้ายๆ
แข็ง มันได้
อ๋อ
กับ
เดี๋ยวเบิ่ง
เม็ดไอ้อะไรนะเม็ดฟักทองก็ไอ้นั่นแหละข้างในมันอะ
โอเค
เป้าไปอยู่บ่
อืม
มันเป้าไป
ว่าไปได้หนิ
ใช่ไหม
เด้อ
ไอเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยนะไอเนี้ย
ใช่เยอะ
ไอนี่ไอเนี่ยไอนี่ไอ ฝักมันใช่ไหมเปลือกมันใช่ไหม
เรียก ใช่ ใช่
อ๋อ เต็มไปหมดเลยเนี่ย
นี่ไงต้นมัน
อ๋อเนี่ย
เนี่ย
โอ้ย ชันขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว แล้วยอดเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย มีหกบ่อ ที่เอาน้ำลงมาเนี่ย แต่ละบ่อไกลกันประมาณเป็นกิโลครูบาบอก อมองเห็นยอดเขาอีกลูกหนึ่งแล้วหนึ่ง ขึ้นไปถึงยอดนู้นหรือเปล่าครูบา เนี่ย เนี่ยยอดเขา
ยอดเขา
โอ้
ใช่ ตรงที่มีคนไฟก็มีอีกบ่อหนึ่งของของวัดเรา
อ๋อ
ตรงนั้น ตอนนี้ป่าไม้
ป่าไม้กำลังดับอยู่
ป่าไม้กำลังดับอยู่หน่วยดับไฟป่า
อ๋อ มาถึงตรงนี้แล้ว บริเวณ หินพวกนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นทางน้ำนะครับเนี่ย น่าจะเป็นฝายน้ำล้นธรรมชาตินะครับไหลลงไปนู่นนะครับ โอ้นี่ฮะท่านทำ ทำน้ำไว้ให้พวกสัตว์นะครับตรงนี้ เปิดยังไงเนี่ยอ๋อ กดอ๋อกด กดเอา พวกนกพวกสัตว์เล็กสัตว์กระแตกระรอกพวก สัตว์ป่าทั้งหลายจะได้กินน้ำได้นะครับหน้าแล้งนะครับ ท่านให้ใช้วิธีกดเอาเพราะป้องกันไม่ให้มันลืมปิดไงเนี่ยฮะ ใช้นิ้วโป้งกดเข้าไป เนี่ยอันนี้คือคือน้ำหยด นะฮะยอดเขาอยู่ข้างบนนู่นฮะกว่าจะไปถึง รอหลวงพี่ก่อนรอ ทีมงานก่อน นั่งรออยู่ตรงนี้แหละ ส่วนลุงก็งานหนักที่สุดในวันนี้ก็คือแค่สะพาย สะพายกระติกน้ำมันนะครับ สำหรับเครื่องเป่า นะครับ สบายสบาย
ผักเที่ยง
อ่าอุบาสิกา ที่ขึ้นมา ทำแนวกันไฟก็ถึงเวลาพักเที่ยงนะฮะรับประทานอาหารกัน อ่าไหนดูที่ว่ามีอะไรกินบ้าง
มาพี่มา
อ่าโอเค
มาได้ไหม
โอ้น่ากินจังเลย <laughs> ได้บุญพิเศษกันเยอะเลยนะวันนี้
สาธุหันได้ละลาย
สาธุสาธุ หลวงพี่ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยเหรอครับหลวงพี่
มาเด้อหลวงพี่เด้อกินข้าว
<laughs>
พากินข้าวแล้วได้บัดนี้ให้มันเบาได้ นะ ได้เหรอ
เนี่ย ไฟไหม้
ไอ้ดอกเดินนี่เป้าลงนี่ค่ะ
อืม รอยไฟไหม้
หอกกินเพิ่นละบ่
อันนี้ต้นอะไรครับครูบาเนี่ยต้นนี้
ต้นเคน
ต้นแคน
ต้นตะเคียนทอง
อ๋อตะเคียนทอง
ใช่
โอ้เนาะมันยังอยู่นะ
ยัง
เนี่ย ต้นใหญ่พอสมควรแต่ต้นนี้ใหญ่มากต้นต้นวังสะพุง เนี่ย สูงใหญ่มากต้นนี้
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าต้นกระพุง
ต้นกระพุง
ต้นกระพุง
อืม
ภาคกลางน่าจะเรียกกระพุงเหมือนกันหมด
ไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้จัก พวกพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก โอ้ข้างบนนี้ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะต้นไม้ก็ยังเต็มไปหมดเลย
ต้นไม้เต็มอยู่นะ
เออ นี่ขนาดหน้าแล้งนะนี่นะ ถ้าหน้าฝนนี่จะขนาดไหนเนี่ย นี่ยังไม่ครึ่งใช่ไหมครูบา
ยัง
ยังไม่ครึ่งทางใช่ไหม
ยัง
โอ้ ว้าว สู้ๆ <laughs> ครูบาบอกว่ายังไม่ครึ่งทางเลย พอดีเราไม่ได้เอาน้ำมา มีแต่ขวด ขอเติมน้ำก่อน โอเค <laughs> มีมีที่ให้เติมน้ำเป็นระยะระยะ น้ำภูเขาเนี่ยสะอาดเป็นน้ำน้ำแร่ธรรมชาติไม่ต้องกรอง ดื่มได้เลย ใส ไหนครูบา ดูไข่ไข่ไก่ป่า มาดูไข่ไก่ป่าครูบาบอกโอ้นี่ไง โอ้ หลายฟองใช่ ห้าฟอง นี่ไง แล้วแม่มันไปไหนเนี่ย มันคงได้ยินเสียงเรานะมันไปแล้ว เราเราจับได้ป่ะ อ๋อ ถ้าจับแล้วมันจะได้กลิ่นคนเนาะ โอเคมีอยู่ ห้าฟอง อ๋อ เป็นครั้งแรกนะที่เห็นไข่ไก่ป่าแบบอยู่อยู่ตามธรรมชาติอย่างนี้ เออ อ๋อเจออีก เจออีกรังแล้ว รังไก่ป่ามันบินออกไปเมื่อกี้นี้แม่มัน ดูที่รังนี้มีกี่ฟอง รังนี้มีสี่ฟอง นี่ อ๋อ นี่แหละ นี่แหละไก่ป่าธรรมชาติแหละเนี่ย ในชีวิตครั้งหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะได้เห็น <laughs>
ไม่เคยเห็นไหม
ฮะ
ไม่เคยเห็นหรอก
ไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นธรรมชาติแบบนี้เลย เคยเห็นแต่ตัวไก่ป่านะที่บินบินไปบินมาอยู่ในป่า แต่ไข่มันอย่างเงี้ยไม่เคยเห็น ในที่สุดเราก็มาถึง ข้างบน ยอดเขา ที่มีโพรงถ้ำที่มีน้ำ
มันโหลมีกันยุ่งยาก
<laughs>
ประมาณเท่าไหร่
มองเห็นป่ะเนี่ย
หนูไม่เห็น
อ๋อเอามือคำคำเอาใช่ไหม
พอดีเลยค่อยเฮ็ดบ้านเลย
เออ
แล้วเราทีละทีละเฮ็ดบ้านไว้มันน้ำมันแห้งที่ตั้งนะ ล็อกล็อก ต้องไปตั้งยากก็ได้
พ้นหน้าผานี่ขึ้นไปก็เป็นยอดเขาแล้วเนาะ
ปิดไหมโอ้ลืมปิดเนาะเอาปิดเลยเด้อ สบายวันนี้
ปิดเพื่อเพื่อไม่ให้อะไรเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
ครับไม่ให้ออกไม่เข้า
น้ำนี่คงจะบริสุทธิ์น่าดูน้ำน้ำบนยอดเขาเนาะ
น้ำบริสุทธิ์เลย
เนี่ย เนี่ย
น้ำมัน
เนี่ยพ้นหน้าผาขึ้นไปก็เป็นเป็นลานหินข้างบนใช่ไหมเป็นเป็นลานแบบกว้างๆเลยใช่ไหม
ครับผม ครับ
อ๋อ
ทีหลังมัน
เราคงไม่มีแรงขึ้นไปแล้วเมื่อย <laughs>
ใกล้เองนี่ครับ
ฮะ
เขาเอิ้นว่าหลังผู้สารนั่น
อ๋อ
หลังผู้สาร ตอนนาพูดเขาเอิ้นว่าผู้บางเงี้ยว ตรงนี้นี่เขาเอิ้นว่าผู้สารตรงนี้ มันเป็นเป็นหลังแห้งไปเลยได้บัดเป็นฝ้าเป็นดงไปเลยบัด
ครับ
ต้นไม้ใหญ่
เออในที่สุดเราก็มายืนบนยอดเขาได้นะครับ
เออยอดเขา
โอ้ อ้าวมีดอกอะไรนู่นน่ะขาวๆเนี่ย ดอกไม้ หรืออะไรขาวๆเนี่ย
ดอกเข็มมั้ง ดอกเข็มครับ
โอ้ โอ้ดอกไม้ป่า โอ้โหไม่เคยเห็นดอกไม้นี่สวยมาก เนี่ย โอ้โห มันหอมไหมเนี่ย ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลย
หวานหวานยามแล้ง
อืม
ยามแล้ง
ดอกอะไรนะ
ดอกเข็มบ่หรือดอกหยังผมก็บ่รู้จักเด้อ
เออ ไม่น่าจะชื่อดอกเข็มนะมันดอกเข็มมัน
อืมมันเป็นดอกแบบนี้เนาะมันดอกเข็มต้องเบิดดอกน้อยๆ
อืม ดอกเข็มมันหอม
อืมอันนี้อันนี้มันหอม
ดอกเข็ม อืม ดอกเข็มป่าหอมจะตายเดินอยู่ไกลๆยังได้กลิ่นเลย
อืม
อืม นู่นน่ะต้นนู้นก็มี เออ ตั้งชื่อว่าดอกยอดเขา <laughs> เออ เรา เราขึ้นมาถึงหลังเปแล้วภู ภูกระดึง ใช้เวลาเดินนานเหมือนกันนะกว่าจะมาถึง ถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์ก่อนขี้อีเห็น <laughs> เออ <laughs> ครูบาว่าขี้อีเห็นอะไรนะ ขี้เห็นอมเออเนี่ย ไม่เจอตัวมันก็เจอแต่ขี้มันก็ยังดีเออ <laughs> เออ ถ้าเจอมันก็มันก็ต้องตอนกลางคืนใช่ไหมฮะ เออ อ๋อ นี่ตาดีได้ ตัดเอากล้วยป่า <laughs> เออไหนเอามาให้เอามาให้แม่ลุงชิมหน่อยดิว่ามันอร่อยไหมในลูกลูกที่มันหล่นเนี่ย
เป็นเม็ดแล้ว
โอ้มันมีเม็ดด้วยเหรอลูกเล็กเนี่ย ว้า หมดเลยเป็นกล้วยเม็ด <laughs> เนี่ย
กล้วยป่า
กล้วยป่ามันมีเม็ด
บ่แก่อยู่ มีแม่นบ่บักไกลๆ
อืมรสชาติรสชาติดีแต่มันมันหอมแต่เม็ดมันเยอะเกิน
เม็ดมันเยอะ เอาที่บ่ลุงพี่ พี่สิถือบ่
อืม เออ นี่คือผลงาน ของอุบาสกอุบาสิกา วัดป่าโคกกลางนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าวันนี้ทุกท่านก็ได้ไปรับบุญพิเศษนะครับเป็นบุญใหญ่ที่ปลื้มปลื้มฮะขอให้ทุกคนน่ะกลับบ้านไปแล้วรวยกันทุกคนนะได้ทำแนวป้องกันไฟท่อน้ำเข้าวัดนะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะสาธุ โอเค สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะครับ วันนี้การทำแนวป้องกันไฟป่าก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้สี่โมงครึ่งแล้วครับ หลวงพี่เป็นประธานพาลุยนะครับ เดี๋ยวกลับไปก็จะไปอัดคลิปลงเป็น YouTube นะครับหลวงพี่